ปัญหาการคิดคอนเทนต์ปัญหาการแต่งเรื่องราว คือไม่มีไอเดียในการคิดคอนเทนต์นั่นเอง วันนี้ครูจะมาให้ AI 2 ตัวเก่ง ที่เขาจัดการเรื่องคิดคอนเทนต์คิดเรื่องราว คนทำออนไลน์ส่วนใหญ่จะติดปัญหาตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราไปต่อยากมากไอ้สองตัวนี้มันจะคิดให้คุณได้เป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเรื่อง เจ้า AI พวกนี้มันจะคิดให้คุณเป็น unique ของคุณเองอะ่ะเป็นแบบฉบับของคุณเองเลยก็คือเรื่องราวต่างๆ ที่คุณต้องการคุณแค่ส่งคำสั่งว่าคุณอยากจะให้เขาหาเรื่องแบบไหน แต่งเรื่องแบบไหน คุณต้องการเรื่องแบบไหนที่ไหนประเทศไหนเกี่ยวกับสถานที่แบบไหนความลึกลับแบบไหน AI พวกนี้จะทำให้คุณได้หมด วันนี้เราจะมาทดลองเพียงภาพภาพเดียวแบบเนี้ย ถ้าเป็นปกติธรรมดาเราจะแต่งเรื่องอะไรออกมาจากภาพภาพเดียว วันนี้เรามาดูกัน AI ตัวแรกก็คือ Copilot เราก็เอาภาพเดิมนี้แหละ ที่เราอยากจะสร้างนิทาน เอาเป็นว่ายกตัวอย่างว่าเราอยากสร้างนิทานด้วยภาพภาพนี้ เราก็โยนภาพเข้าไปแล้วก็บอกเขาให้เขาแต่งนิทานให้ แล้วนี่ก็คือผลงาน เพียงไม่กี่วินาที เราก็ได้นิทานสำหรับเด็กเกี่ยวกับแมว และที่สำคัญเราได้ prompt ที่จะเอาไปสร้างภาพด้วย และนี่แหละคือความเก่งของเจ้า AI ไม่ว่าคุณจะโยนภาพ ไม่ว่าคุณจะสั่งคำสั่ง ไม่ว่าคุณจะให้เขาหาเรื่องราวที่อยู่บนโลกเราใบนี้ หรือนอกโลกก็ได้ เรื่องราวประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดเขาก็ค้นหาให้เราได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง คือความล้ำของเขานี่มันคือความล้ำของเขา และ AI ตัวที่ 2 ก็คือ Gemini เช่นเดียวกันเราก็โยนภาพเดิมเข้าไป เราก็ให้เขาแต่งเรื่อง เราก็ได้นิทานจากภาพเดิมมาอีกเรื่องหนึ่งพร้อมกับคิด prompt ให้เราไปสร้างภาพด้วย แค่นี้เราก็ได้คอนเทนต์ที่เราจะเอาไปลงไม่ว่าคุณจะสร้างช่องแบบไหน เป็นนิทานสำหรับเด็กเป็นเพลงสำหรับเด็ก เป็นเรื่องเล่ารอบโลก เป็นเรื่องลึกลับเรื่องหลอนอะไรต่างๆ ที่อยู่บนโซเชียลมีเดียคอนเทนต์คุณจะไม่มีวันตันอีกต่อไป คุณจะได้คอนเทนต์จนคุณเลือกไม่ถูกว่าคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหนเพราะมันเยอะมาก และนี่แหละคือเครื่องมือ AI ที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตเราง่ายแสนง่าย คุณจะตัดปัญหาเรื่องคิดคอนเทนต์เรื่องคิดเนื้อเรื่อง เรื่องที่ว่าจะไปค้นหาเรื่องราวจากไหนที่ไม่ซ้ำใคร เจ้าพวกนี้จะคิดให้คุณพร้อมทั้งคิดเนื้อเพลงแต่งเพลงใหม่ๆ เพลงสำหรับเด็กเพลงอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้คุณได้หมด นี่คือความมหัศจรรย์ของ AI ในยุคนี้ แล้วถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่อง AI อยากใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับเราในการสร้างรายได้ บนออนไลน์อะไรที่มันยากๆสำหรับเราอะเราก็โยนหน้าที่พวกนี้ให้ AI เขาจัดการให้ ทุกวันนี้ AI จัดการให้เราได้หมด เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปค้นหา เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับการคิดคอนเทนต์จำไว้ว่าคอนเทนต์คือกับดักที่ทำให้คนที่ทำออนไลน์หลายคนน่ะท้อแท้แล้วก็เลิกทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากที่คุณจะต้องมาคิดคอนเทนต์คิดเนื้อเรื่อง วันหนึ่งที่คอนเทนต์ตันคุณไม่รู้จะไปต่อยังไง วันหนึ่งที่คุณหาเนื้อหาไม่ได้ AI พวกนี้จะทำให้คุณมันจะเสาะหามาให้คุณเพียงแค่ปลายนิ้ว เพียงแค่คำสั่งคุณก็จะได้คอนเทนต์ทั่วโลกที่คุณต้องการ คุณอยากได้แบบไหนเขาจัดหามาให้ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ว่า AI มันทำอะไรให้เราได้บ้าง ครูก็มีคอร์ส AI Millionaire คอร์สนั้นรวบรวม AI มากกว่า 50 ตัวที่รวมอยู่ในนั้น ใครอยากจะได้เครื่องมือดีๆ ก็พิมพ์คำว่าสนใจในคลิปได้เลย คุณจะได้ AI ที่ครอบคลุมการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบง่ายๆเลย คุณจะประหยัดเวลามหาศาลจำไว้ว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่า อะไรที่เราสามารถเอามาเป็นผู้ช่วยเราได้ ก็นำมันมาใช้ซะทุกวันนี้ AI มีประโยชน์กับคนทำออนไลน์มหาศาล เพราะฉะนั้นจงรู้จักใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อมาทุ่นแรงเราซะ วันนี้ใครอยากได้เครื่องมือดีๆ ก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าสนใจ คอร์สนี้ราคาถูกมาก ราคา 1,290 บาท ใครอยากได้เครื่องมือ 50 ตัวที่อยู่ในคอร์สเอาไปเป็นเครื่องทุ่นแรงเอาไป